สิ่งสำคัญสำหรับกล้อง Total Station คือการตั้งลูกน้ำฟองกลมและฟองยาว สวัสดีค่ะ ในวันนี้จะนำฟังก์ชัน TILT SENSOR นะคะ ซึ่งกล้องที่ทำมาในวันนี้ก็จะเป็นกล้องยี่ห้อ PRECISION GT 205U ค่ะ จะเป็นแบบไหนเราไปชมกันเลยค่ะ TILT SENSOR คืออะไรสำคัญต่อการใช้งานอย่างไรสำหรับกล้องสำรวจ ระบบ TILT SENSOR คือระบบที่ช่วยตรวจจับความเอียงของกล้อง เช่น เมื่อเราตั้งกล้องบนขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้องไม่ตรง กล้องอาจจะเอียงเพียงเล็กน้อย ระบบเซ็นเซอร์จะทำหน้าที่ตรวจจับ กล้องเอียงกี่องศา ทั้งแกน x และแกน y สามารถแก้ไขค่ามุมและค่าระยะให้ตรงโดยอัตโนมัติได้ แต่ถ้าตั้งกล้องเอียงจนเกินไป เช่น ค่าเอียงเกิน 3 ลิปดาถึง 6 ลิปดา ระบบเซ็นเซอร์จะแจ้งค่า Error บนหน้าจอ ว่าเกินขอบเขตของค่าชดเชย ต้องทำการตั้งกล้องใหม่ วิธีการเปิด TILT SENSOR หลังจากที่ทำการเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดที่ FFT กดที่ปุ่มรูปดาว กดที่ F3 TILT SENSOR TILT SENSOR ของเราจะเปิด on ไว้อยู่ กด ESC ออก คำแนะนำเพิ่มเติมเราควรเปิด TILT SENSOR ไว้ตลอดเวลาค่ะ สิ่งสำคัญสำหรับกล้อง Total Station คือการตั้งลูกน้ำฟองกลมและฟองยาว ให้อยู่ตรงกลางก่อนการใช้งานเสมอ ค่ะก็จบไปนะคะสำหรับการแนะนำฟังก์ชัน TILT SENSOR นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้าสามารถแวะชมได้ที่กล้องสำรวจศูนย์รังสิตรายตั้งที่ประมาณคาเทครังสิตคลอง2จังหวัดปทุมธานีค่ะ หรือโชว์รูมพีนวันนะคะจังหวัดสมุทรปราการค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ